กศน.อำเภอจัตุรัส ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม 2565 ดังนี้ 1 ธันวาคม 2565 นางจิตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจัตุรัส ได้เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ปลัดอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ โดยมีนายเดช เสนาะคำ นายอำเภอจัตุรัสเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมพระนรินทร์สงคราม ชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอจัตุรัส 2 ธันวาคม 2565 บุคลากรกศน.อำเภอจัตุรัส ร่วมแต่งกายด้วยผ้าไทย นุ่งซิ่นสวมใส่ผ้าไทย ทุกวันศุกร์และในวันพระ ตามนโยบายที่ส่งเสริมความเป็นไทย สร้างอัตลักษณ์ของคนชัยภูมิ ด้วยการแต่งกายด้วยผ้าไทย เป็นการสร้างการรับรู้และปลูกฝังความภาคภูมิใจในความเป็นคนชัยภูมิ 6 ธันวาคม 2565 นางจิตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจัตุรัส ได้เป็นคณะกรรมการในการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ปีงบประมาณ 2566 ณ กศน.อำเภอภักดีชุมพล อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ และในวันเดียวกัน สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ได้จัดประกวดคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการ กศน.ดีเด่น และกศน.พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยให้กศน.ทั้ง 16 อำเภอ นำผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการ กศน.ดีเด่น และกศน.พรีเมียม เข้าร่วมประกวด ณ สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ นางจิตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจัตุรัส ได้มอบหมายให้นางไพเราะ สิงห์เพ็ญ ครูกศน.ตำบลส้มป่อย และนางสาวเกษรินทร์ พลธรรม ครูกศน.ตำบลละหาร เป็นตัวแทนของคณะครูกศน.อำเภอจัตุรัส นำสินค้าและบริการ กศน.ดีเด่น และกศน.พรีเมียม เข้าร่วมประกวด ทั้งนี้ กศน.อำเภอจัตุรัส ได้อันดับที่ 3 ในการประกวดคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้า กศน.พรีเมียม คือผลิตภัณฑ์ตะกร้าหวายเทียม และลำดับที่ 5 ในการประกวดคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้ากศน.ดีเด่น คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 ธันวาคม 2565 นางจิตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจัตุรัส ได้เป็นวิทยากรในการอบรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อสอบทานการเขียนรายงานการประเมินตนเอง โดยต้นสังกัด ตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พ.ศ. 2562 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ 15 ธันวาคม 2565 นางจิตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจัตุรัส ได้มอบหมายให้ คณะครูกศน.ตำบลบ้านกอก กศน.ตำบลละหาร กศน.ตำบลหนองบัวใหญ่ กศน.ตำบลหนองบัวบาน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติ กิจกรรมพัฒนาจุดท่องเที่ยวสะพานไม้ ทุ่งบัวแดงบึงละหาร อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายเดช สนอคำ นายอำเภอจัตุรัสเป็นประธานในพิธีเปิด ณ บ้านมะเกลือ หมู่ที่ 13 ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ และในวันเดียวกัน นางจิตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจัตุรัส ได้เข้าร่วมการจัดงาน เตรียมงานเจ้าพ่อพญาแล ประจำปี 2566 โดยมีนายเดช สนอคำ นายอำเภอจัตุรัส เป็นประธานในการประชุม 22 ธันวาคม 2565 บุคลากรกศน.อำเภอจัตุรัส พร้อมด้วยนักศึกษากศน.อำเภอจัตุรัส ได้เข้าร่วมบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ ณ หอประชุมอำเภอจัตุรัส 23 ธันวาคม 2565 นางจิตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจัตุรัส พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอจัตุรัส ได้เข้าร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชรราชธิดา ณ วัดทรงธรรม ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ 27 ธันวาคม 2565 กศน.อำเภอจัตุรัส ได้จัดโครงการพัฒนาบุคลากรกศน.อำเภอจัตุรัส เพื่อพัฒนาทักษะการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนางจิตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจัตุรัส เป็นวิทยากร ในหัวข้อ Co-Learning Space และนางสาวกิตยากำลังทวี เป็นวิทยากรในการจัดทำเข็มกลัดดอกไม้จากผ้าไทย โดยมีบุคลากรกศน.อำเภอจัตุรัส เข้าร่วมโครงการจำนวน 30 คน ณ กศน.อำเภอจัตุรัส 29 ธันวาคม 2565 นางจิตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจัตุรัส พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอจัตุรัส ได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวสะพานไม้ทุ่งบัวแดง บึงละหาร อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในพิธีเปิด งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอจัตุรัส มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ครูกศน.ตำบล และครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 9 ตำบล ดังนี้ 1. กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ แยกเป็นการพบกลุ่ม ณ กศน.ตำบล และศูนย์การเรียนชุมชน และการจัดการเรียนรู้ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่น Google Form Google Classroom Line Facebook เป็นต้น 2. กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในช่วงเดือนธันวาคม 2565 กศน.อำเภอจัตุรัส จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 3 โครงการ ดังนี้ 9 ธันวาคม 2565 กลุ่มโซนจตุพัฒน์จัดการแข่งขันกีฬากศน.เกม 2566 โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู บุคลากรกศน.กลุ่มโซนจตุพัฒน์และนักศึกษากศน.อำเภอจัตุรัสจำนวน 300 คน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากศน.สัมพันธ์ ต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนายเดช เสนาะคำ นายอำเภอจัตุรัส พร้อมด้วยตัวแทนจากภาคีเครือข่าย เป็นประธานในพิธีเปิด ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลจัตุรัส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ 13 ธันวาคม 2565 กศน.อำเภอจัตุรัส จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต การสร้างการรับรู้ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน Mo Safety Corner เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งมีนักศึกษากศน.อำเภอจัตุรัสเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 180 คน โดยมีพันตำรวจเอกอาทิตย์ ฉัตรชัยรัตนเวช ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอจัตุรัส และคณะเป็นวิทยากรในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ณ วัดป่าสุวรรณไพโรจน์ ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ 20 ธันวาคม 2565 กศน.อำเภอจัตุรัส จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาจิตอาสานักศึกษากศน.เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และสังคมชุมชน การมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน โครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ตลอดจนการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยมีนักศึกษากศน.อำเภอจัตุรัส เข้าร่วมกิจกรรมตำบลละ 20 คน รวมทั้งสิ้น 180 คน จัด ณ กศน.ตำบลทั้ง 9 แห่ง งานการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอจัตุรัส และมีกิจกรรมเชิงรุก โดยบรรณารักษ์และคณะครูกศน.ตำบลทั้ง 9 แห่ง ร่วมกันจัดกิจกรรม แบ่งเป็น 2 โครงการ ดังนี้ โครงการลูกได้เรียนแม่ได้ช็อป จัดณตลาดชุมชน และโครงการสานสัมพันธ์พี่น้อง จัดกิจกรรมภายในเขตพื้นที่อำเภอจัตุรัส มีกิจกรรมต่างๆ อาทิ จัดกิจกรรมบันทึกการอ่าน กิจกรรมตอบคำถามจากพยัญชนะไทย กิจกรรมจับคู่พยัญชนะไทยกับรูปภาพ กิจกรรมขวดน้ำวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวาดภาพระบายสี โดยในเดือนธันวาคม 2565 ได้จัดกิจกรรมดังนี้ 1 ธันวาคม 2565 จัดกิจกรรมณตลาดนัดบ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 45 คน 14 ธันวาคม 2565 จัดกิจกรรมณโรงเรียนบ้านเดื่อ ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 85 คน 15 ธันวาคม 2565 จัดกิจกรรมณตลาดบ้านหนองไผ่ล้อม ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 49 คน 21 ธันวาคม 2565 จัดกิจกรรมณโรงเรียนบ้านโนนเชือก ตำบลส้มป่อย อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 96 คน
กศน.อำเภอจัตุรัสขอจบการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม 2565 ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ